สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Markza ห้าหก อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Seal-Alice เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คือรายการที่ผมจะตั้งทำขึ้นมาก็คือฟาร์มทุกวันเจ๊งทุกวัน อี พี หนึ่ง นะครับผมจะจะเป็น อี พี สอง สำหรับการหาสร้อยของผมนะครับผมก่อนที่ผมจะไปเปิดทั้งหมด สิบ เอ็ม งบวันนี้คือ สิบ เอ็ม นะครับผมผมขอโปรโมทร้านมีมี่ช็อปด้วยนะครับผมขาย อาร์ ซี บริการ อาร์ ซี ของแคทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ อาร์ ซี ของแคทนะครับทักไปได้เลยนะครับมีมี่ช็อปนะครับผมสำหรับใครที่บอกสำหรับมีมี่ช็อปว่ามาจาก stream ผมหรือคลิปนี้นะครับผมเขาจะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดเลยนะครับผมจาก อาร์ ซี สี่ บาทจะเหลือ สามจุดแปด นะครับ ปะ เรามาลุยกันเลยครับ สิบ เอ็ม ว่าเราจะได้สร้อยกันไหมนะครับเปิดทีละยี่สิบละกัน อ่ะ คนอื่นผมเห็นได้กันลืมล่ำนะผมต้องได้บ้างแหละในงบ สิบ เอ็ม แต่ตอนนี้ราคามันก็ตกประมาณ เจ็ดแปดร้อย ความจริงผมไปเอาเงิน M ไปซื้อเอามันก็ดีแต่ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือคอนเทนต์นั่นเอง เราจะบอยันเราจะบอกกัวเราจะเปิดทีเดียวยี่สิบไปเลยนะยี่สิบมายี่สิบ มา ยี่สิบแรกพร้อมยัง ไป รวดเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปิดคลิปเลยก็ได้ปะความจริงอ่ะ คิดว่าผมควรปิดคลิปไหมเปิดเปิดเสียงในดิสก่อนละกัน มึงว่ากูเปิดต่อดีป่ะวะเพื่อน
อะไรวะ
มึงว่ากูเปิดต่อดีป่ะ
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดสร้อยอะดิ
เออดีรออะไรอะ
กูว่ากูเลิกดีกว่ากูว่าคุ้มแหละ เอาไงอะเอาไงดีอะเราเราควรเปิดต่อเหรอ คือเราได้แล้วไง คือเราได้สร้อยแล้วเราเราเราควรหยุดหรือเปล่า พอแล้ว ก็ก็ได้แล้วหรือจะเอาดีจีเหรอมันจะออกเหรอ ไม่ออกหรอก ปิดคลิปจบคลิปนี้ไม่เจ๊ง <laughs> คลิปสั้นสั้นกูไปละ